สวัสดีค่ะ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ธารินีเพชรรัตน์ค่ะ ซึ่งท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะคะ คำว่าระยะสุดท้ายเนี่ยเวลาที่เราได้ฟังนะคะเวลาเราไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็พอคุณหมอบอกว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วรักษาไม่ได้เนี่ย ดิฉันเข้าใจนะคะว่าความรู้สึกที่จะ มันมีหลายความรู้สึกนะทั้งรู้สึกเสียใจเศร้าใจหมดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วนี่ในทางการแพทย์ของการ ระยะสุดท้ายเนี่ย คือเป็นการที่รักษาโดยวิธีทางการแพทย์แล้วไม่เกิดประโยชน์นะคะแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่รักษาคนไข้เลยนะคะแต่เราเปลี่ยนวิธีการรักษาเป็นการดูแลแบบประคับประคองนะคะ ทีนี้ การดูแลแบบประคับประคองที่ว่าเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ วัตถุประสงค์เราก็คือจะช่วยให้คนไข้นี่ บรรเทาความทุกข์ทรมานจากอาการต่างๆนะคะอาการต่างๆที่ว่าก็เป็นต้นว่าอาการปวดหายใจลำบากนะคะแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตที่เหลืออยู่ให้ผู้ป่วยและก็ครอบครัวนะคะช่วยเหลือให้ผู้ป่วยที่ระยะสุดท้ายที่ว่านี้จากไปอย่างสงบนะคะไม่ทุกข์ทรมานดำรงคุณค่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไว้นะคะ แล้วก็ประคับประคองจิตใจของครอบครัวนะคะของผู้ที่เสียชีวิต คือเราไม่มุ่งเน้นเฉพาะดูที่คนไข้อย่างเดียวนะคะเราจะดูแลทั้งครอบครัวด้วยนะคะเราก็เลยต้องดูแลหลังจากการสูญเสียด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้คนไข้ส่วนใหญ่ที่อยู่ในระยะสุดท้าย จะพบว่าอาการที่มา โดยส่วนใหญ่นะคะจะมีอาการปวดพบได้ถึง 50-70% นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น พยาธิสภาพของโรคมะเร็งนะคะแล้วก็ อีกประมาณร้อยละ70นะคะเกิด ในโรคมะเร็งแต่ทีนี้อีกสัก 20-30% ก็จะเป็นโรคที่เขาเป็นอยู่นะคะ นอกจากปวดแล้วยังมีอาการหายใจลำบากนะคะ ภาวะเกลือแร่ในร่างกายสูญเสียไปนะคะ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารกลืนลำบาก มีภาวะ ซีดนะคะขาดน้ำต่างๆได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ย อาการขาดสารอาหารก็จะพบได้นะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งนะคะคนระยะสุดท้ายก็จะเห็นว่าผอมมากนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นอ่อนเพลียง่วงซึมไม่มีแรงนะคะแต่บางรายเนี่ยเป็นพยาธิสภาพของโรคก็จะมีอาการบวมน้ำเฉพาะที่เช่นเป็นต้นว่าที่ช่องท้องนะคะมีภาวะเลือดออกตามอวัยวะต่างๆนะคะ แล้วก็ติดเชื้อ นะคะในแต่ละระบบนะคะ ทีนี้เนี่ยอันที่พูดเมื่อกี้เป็นอาการทางด้านร่างกายนะคะ แต่สภาพจิตใจของคนไข้กลุ่มนี้ระยะนี้นะคะ คนไข้ก็จะรู้สึก กลัวนะคะกลัวหลายๆอย่างทั้งกลัวที่จะต้องจากไปกลัว เสียชีวิตเนี่ยนะกลัวถูกทอดทิ้งนะคะกลัวความทุกข์ทรมานบางคนเนี่ยบอกเลยนะคะว่า ขอให้จัดการความปวดนะคะไม่ให้ทุกข์ทรมานนะคะแล้วก็ ความสามารถลดลงเขาทำอะไรไม่ได้นะทำงานก็ไม่ได้นะคะต้องพึ่งพาความรู้สึกสูญเสียความศักดิ์ศรีตรงนี้นะคะแล้วก็จะเกิดความรู้สึกสิ้นหวังท้อแท้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่ทางทีมผู้รักษานะคะทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลในทีมสุขภาพนะคะแล้วก็ครอบครัวเองจะต้องช่วยกันนะคะประคับประคองให้คนไข้นะคะ ในระยะสุดท้ายเนี่ยจากไปอย่างสงบจริงๆนะคะ ทีนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะ ภาพลักษณ์ก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งเหมือนกันจากพยาธิสภาพของโรคนะคะ ถ้าคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลที่รับการรักษานะคะการดูแลทางด้านร่างกายเนี่ยนะคะเราต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าที่สำคัญของเรานะคะที่จะทำยังไงไม่ให้คนไข้ทุกข์ทรมาน เราดูแลร่างกายตั้งแต่ในเรื่องของ การได้รับออกซิเจนนะคะและเรื่องของการหายใจเพราะเราพบว่าคนไข้โดยส่วนใหญ่ที่เมื่อกี้บอกนะคะจะมีเรื่องความปวดเรื่องการหายใจนะคะที่ทุกข์ทรมานเราก็จะดูแลทำยังไงให้คนไข้จะสามารถได้รับออกซิเจนได้อย่างเพียงพอนะคะจะให้ออกซิเจนไหมหรือจะจัดท่านอนนะคะศีรษะสูงดูแลเรื่องอาหารและน้ำเท่าที่สภาวะพยาธิสภาพของคนไข้จะจำเป็นและรับได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ พี่แดงคะเร็วนะคะ <laughs> ในเรื่องของปัญหาความไม่สุขสบายต่างๆนะคะเราก็จะดูแลเรื่องความปวดที่บอกว่ามี 50-70% คนไข้ในระยะนี้นะคะจะมีเรื่องความปวดนะคะดูแลเรื่องระบบขับถ่ายนะคะการขับถ่ายอุจจาระและปัสสาวะนะคะซึ่งคนไข้โดยส่วนใหญ่ก็จะนอนบนเตียงไม่สามารถ ทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยตนเองนะคะเราต้องช่วยเหลือดูแลนะคะแล้วทำอย่างไรให้เขาได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอเมื่อเราจัดการความปวดแล้วนะคะเราจะทำยังไงให้คนไข้สุขสบายมากที่สุดนะคะ กรณีที่คนไข้ ในจำพวกนี้ประเภทนี้นะอันนี้เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ
ครับผม
ในกรณีที่คนไข้ต้อง กลับบ้านนะคะเป็นบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะที่ทางครอบครัวจะช่วยกันดูแลคนไข้นะคะ เราก็จะคุยกันนะคะวางแผนร่วมกันทั้งทีมผู้รักษานะคะที่จะมีทั้งแพทย์พยาบาลนะคะแล้วก็คุย กับคนไข้และญาติในการที่จะดูแลและวางแผนดูแลคนไข้ต่อเนื่องที่บ้านนะคะ เราก็จะคุยกับญาติถึงในเรื่องของการดูแลนั้นดูแลเรื่องอะไรบ้างก็ดูแลตั้งแต่เรื่องของ ทางด้านร่างกายนะคะทำอย่างไรให้คนไข้สุขสบายที่บ้านนะคะดูแลเรื่องความปวดจะใช้ยาหรือไม่ใช้ยานะคะคุณหมอเขาก็จะมีวิธีการแนะนำไปแล้วคุณพยาบาลเองก็จะบอกนะคะการผ่อนคลายทำอย่างไรบ้างนะคะนอกจากนั้นนะคะในเรื่องของอาหารอาจจะต้อง ทั้งที่สามารถรับประทานเองได้หรือจะต้องให้ทาง ช่วยทางสายยางอย่างนี้เราก็จะเตรียมญาติไปนะคะ ในเรื่องของการพักผ่อนเหมือนกันนะคะดูแลที่โรงพยาบาลอย่างไรนะคะเราก็จะคุยกับญาติวางแผนร่วมกันนะคะที่จะกลับไปดูแลคนไข้ที่บ้านเหมือนกับที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะทางด้านจิตใจนะคะเรา จะมุ่งเน้นไปทางนี้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าคนไข้ที่เราบอกว่าเขาจะเกิดความกลัวไม่สบายใจทั้งหลายนะคะเราก็จะคุยกับญาติช่วยเหลือทางด้านจิตใจในเรื่องของการให้ความรักความเอาใจใส่ห่วงใจนะคะไม่ทอดทิ้งคนไข้นะคะดูแลด้วยความ อ่อนโยนนุ่มนวลนะคะแล้วก็ ช่วยเหลือในเรื่องสิ่งที่คนไข้ยังค้างคาใจนะคะทำอย่างไรให้คนไข้จากไปอย่างสงบโดยไม่ติดค้างคาอะไรไว้นะคะแล้วก็ช่วยให้ คนไข้เนี่ย ยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะความตายที่จะมาถึงเราก็ต้องวางแผนร่วมกับคนไข้ ในคนไข้ที่ สามารถบอกได้นะคะแต่นี้ก็วางแผนร่วมกับญาติด้วยเหมือนกันว่า คนไข้จะรับรู้รับทราบได้แค่ไหนนะคะแต่ถ้าในคนไข้ที่ นอนไม่รู้สึกตัวอันนี้ก็ต้อง มีวิธีการคุยนะคะเพราะว่าเราคิดว่าคนไข้ไม่สามารถรับรู้ได้เหมือนกันจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายนะคะ ในทั้งหมดที่เราให้การดูแลนี่ก็มุ่งหวังเพื่อจะ ให้คนไข้นะคะจากไปอย่างสงบนะคะในขั้นสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย บรรยากาศของการจากไปอย่างสงบตรงนี้เราก็ต้องคุยกับญาติเหมือนกันนะคะในการที่จะขอกล่าวอโหสิกรรมไหมหรือว่า กล่าวคำอำลาอย่างไรที่จะมีแสดงถึงความผูกพันและความเคารพนะคะที่มีต่อคนที่จะจากไปหรือแม้แต่กระทั่ง ในคนไข้ที่จะอายุยังน้อยก็แล้วแต่นะคะตัวครอบครัวก็คงต้องการที่จะอยู่กับคนไข้แล้วก็คนไข้ก็ต้องการอยู่กับคนที่เขารักจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกันค่ะ คงต้องบอกว่าเป็นบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะคะในทีมของการรักษาพยาบาล ที่จะดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเวลาที่จากไปนะคะ เวลาที่จากไปหลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ยังห่วงใยผู้ที่ ยังอยู่นะคะในครอบครัว ทางทีมผู้รักษาจะได้ติดตามถามข่าวข่าวเป็นทีมนะคะ คงจะ ดูแลกันตลอดไม่ทอดทิ้งนะคะ วันนี้ก็คงจะได้แนวทางนะคะ แม้ว่าเป็นโรคที่รักษาไม่ได้นะคะ แต่เราก็ยังมีการรักษาแบบประคับประคองเพื่อช่วยเหลือคนไข้นะคะ และครอบครัวในระยะสุดท้ายให้ ดีที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่ท่านวิทยากรผู้มากความสามารถได้ให้คำแนะนำไป หวังว่าความรู้นี้จะสามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ